ศอกสะดุดปุ๊บดีดนิดนึง
เอ้า มาอัดใหม่อีก
ศอกสะดุดปุ๊บดีด ดีดนิดนึง กลิ้งนะคะ บางร้านเขาจะกลิ้งสองท่อนสองแขนนี่นะคะซ้ายขวาด้านบน หัก หัก บางคนเขาก็จะกลิ้งแล้วไถเบาๆ นะคะ ไถข้าง
ถ้าความนี้เขานวดเป็นหลักเลยนะเขาส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาปวดหลัง
ใช่ค่ะ ไม่ต้องถ่ายก้นนะมาถ่ายข้างหน้า
ลอดใต้หว่างขาด้วย ไม่ต้องถ่ายหรอกก้นนะคะลอดใต้หว่างขา
โดนป่ายัง อยากโดนป่ายัง โดนป่ายัง
อีกนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะตอนนี้โป้จะเข้าแล้วค่ะ ถึงเขาแล้ว จะเข้าวางขาไม่ใช่ฝ่า ฝ่า
อยู่ห้องชอบพูดพออยู่ห้องใช่ไหมพูดเก่งเก่งอยู่ห้องคนอื่นโอ้โหอย่างกับใบ้
อยู่ห้องเท้านี่เรียบร้อยใช่ไหม
อย่างกับใบ้เลย
ไม่ได้ค่ะรักษาภาพพจน์
<laughs>
อยู่ห้องนี้ดูเหมือนผ้ายับ
ที่นู่นเขามีแต่ข้าราชการยังพูดไม่ได้
อืม
เจ้าของร้านธุรกิจ เจ้าของธุรกิจด้วยนะธุรกิจเห็นไหมเนี่ยก็เจ้าของร้านเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
อันนั้นข้าราชการค่ะเดี๋ยวโดนเขาไอ้นี่หมิ่นประมาท
เงินเดือนน้อยกว่าเจ้าของร้านอีกนะ
อันนี้เคลียร์กันได้ค่ะตกลงราคากันได้นั้นเดี๋ยวโดนฟ้องหมิ่นประมาท
เหยียบอ๋อยกขาเหยียบ
เหยียบทำจริงจังแล้วก็
อาสตรี เดินลงสายที่ฟังอาสตรี
ไม่อยากสอนเดี๋ยวถ้า
เดี๋ยวเจออาสตอง
พูดภาษานั่นเดี๋ยวเธอไม่เข้าใจ อุตส่าห์พูดภาษาไทยแล้ว ยังไม่เข้าใจ พูดภาษากายภาพไม่เข้าใจ
ก็เป็นภาคไทยจบ
จะพาเดี๋ยววันไหนจะเขาอาจารย์ใหญ่เขาเปิดฉันจะพาไปดู
อ๋อ ศพเหรอคะ
แต่ของฉันจะเป็นศพพลาสติก เป็นพลาสติกมาทั้งตัวเลยเป็นซิลิโคนผ่าเหมือนคนเหมือนเนื้อคน
ค่ะ
อือหือ
รู้เนี่ยท่าเนี่ยเขาชอบทำ
อื อ อือ
ตัวเล็กก็ไม่ทำ เหรอ ท่านี้ไม่ทำ
ขึ้นไม่ได้ไม่ขึ้นนะคะถ้าขึ้นได้ขึ้นไปเลยมันจะสบาย จริงๆเชลยศักดิ์เขาไม่ได้หนักเยอะเราก็ไปนวดบ่าคอบ่าคอไหล่เราเรียนไปแล้วเนาะ ต้องเรียนเพิ่มไหม บ่าคอไหล่จบไปเนี่ยจบแค่นี้บ่าคอ